ผลิตภัณฑ์ OTOP น้ำพริกไข่เค็ม ทางกลุ่มนำไข่เค็มและน้ำพริกมาแปรรูป ให้เข้ากันได้อย่างลงตัว ทำให้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพ รสชาติอร่อย ซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับทางกลุ่มได้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นรองประธานค่ะ ชื่อนางสุภาเมากูด ส่วนผสม อันนี้มีหอมกระเทียมพริก น้ำตาลปี๊บกะปิ น้ำมันพร้อมที่จะผัดนะนี่แหละค่ะมีแค่ส่วนมีแค่นี้เองค่ะเพราะเราไม่ได้มีสารกันบูดอะไรใส่เลยนะคะ ขั้นตอนการทำมันต้องเอาไข่นี้ไปบด เอาไปบดหอมกระเทียมไปบดหมดเลยนะคะแต่พอบดแล้วก็มาชั่งสูตรว่าเอาขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วเราก็กวนเจียวหอมเจียวกระเทียมนะคะหอมเจียวกระเทียมก็พริกลงผัดเอา น้ำตาลใส่เอาอันนี้ลงผัด ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าของเราจะเก็บไว้ได้นานนะคะเอาไว้เป็นอาทิตย์ได้นะแต่ต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะพอเวลาจะทานเราก็ จะทานออกมาใส่ปากหม้อข้าวอะไรก็ได้เนาะค่ะเนาะมันให้มันอุ่นแล้วอร่อย จุดเด่น ก็อร่อยนะคะจะไม่มีสารกันบูด แล้วเขาก็ติดกันนะคะไข่ที่ไปขายนะเขาจะติดมาชมไข่พี่ไข่เค็มป้าไอของเจ้าหอเขาอร่อยนะอะไรนะเหมือนกับไข่เค็มนะคะอร่อยเหมือนไข่เค็ม ถ้าสนใจนะคะต้องโทรมาที่บ้านเลขที่ 31/2 หมู่ 2 บ้านกล้วยตำบลจอหอเมืองนครราชสีมานะคะ เบอร์โทรศัพท์ 089-945-6254 ค่ะ จะได้ส่งถึงมือเลยค่ะ